เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ 5 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาต่อกันเลยกับข้อ 88 ค่ะ ข้อ 88 นะคะ โจทย์ให้เป็นโครงสร้างของเมล็ดข้าวโพดตามภาพนี้มาเนอะแล้วโจทย์เนี่ยก็ถามว่า โครงสร้าง A นะคะที่ชี้ในภาพเมื่อกี้เนี่ยเทียบได้กับโครงสร้างใดของเมล็ดถั่วลิสง และมีจำนวนชุดโครโมโซมเท่าใดค่ะ โครงสร้าง A ก็คือโครงสร้างตรงนี้เนาะทีนี้การที่เราจะรู้ได้ว่าโครงสร้าง A เนี่ยเทียบได้กับโครงสร้างใดของเมล็ดถั่วลิสงเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างของเมล็ดข้าวโพดนะคะมีอะไรบ้าง และเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโครงสร้างของเมล็ดถั่วลิสง แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าโครงสร้าง A เนี่ยเปรียบได้กับโครงสร้างใดของเมล็ดถั่วลิสงค่ะ สำหรับเมล็ดข้าวโพดนะคะ ด้านนอกสุดเนี่ย จะเป็นบริเวณที่เราเห็นเป็นเยื่อสีเหลืองๆค่ะ บริเวณนี้เนี่ย จะเรียกว่าเป็นเพอริคาร์ปค่ะ เป็นเพอริคาร์ปรวมอยู่กับเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เป็นบริเวณที่เราเห็นเป็นสีเหลืองๆนั่นเอง แล้วก็ บริเวณนี้นะคะ จะเป็นอาหารเลี้ยงต้นอ่อนหรือว่าเอนโดสเปิร์มค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น ต้นอ่อนหรือว่า embryo นั่นเอง และโครงสร้าง A นะคะ จะเป็น ใบเลี้ยง หรือว่าคอทิเลดอนค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของเมล็ดข้าวโพดเนอะ ต่อมา เราก็จะไปดูโครงสร้างของเมล็ดถั่วลิสงนะคะ เราก็มาเปรียบเทียบกันเนาะ สำหรับเมล็ดถั่วลิสงนะคะ เราเริ่มมาจากด้านบนสุดก่อนดีกว่า ด้านบนสุดที่เราเห็นเป็นยอดเนี่ย ยอดถั่วลิสงนะคะ เราจะเรียกว่าพลูมูค่ะ แล้วก็ถัดมาจากยอดนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เจริญอยู่เหนือดิน ส่วนที่เจริญอยู่เหนือดินเนี้ยเราจะเรียกว่า epicotyl ค่ะ มีส่วนที่เจริญอยู่เหนือดิน ก็จะมีส่วนที่เจริญอยู่ใต้ดินใช่ไหม ส่วนที่เจริญอยู่ใต้ดินตรงนี้เราจะเรียกว่าไฮโปคอทิล ส่วนบริเวณปลายสุดนะคะ ปลายสุดเนี้ยจะเป็น รากแรกเกิดค่ะ หรือที่เราเรียกว่า radicle นั่นเอง เราดูส่วนที่อยู่เหนือดินกับใต้ดินไปแล้ว เรามาดูส่วนที่อยู่ตรงกลางกันบ้างดีกว่า แบบส่วนที่เป็นเมล็ดเนาะ ส่วนที่เป็นเมล็ดเนี่ยด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นเปลือกหุ้มเมล็ด ส่วนด้านในตรงนี้ก็คือใบเลี้ยงนั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็นส่วนประกอบของ เมล็ดถั่วลิสงค่ะ ทีนี้ ตอนนี้เรารู้จักโครงสร้างของทั้งเมล็ดถั่วลิสงและเมล็ดข้าวโพดแล้วเนาะ โจทย์เนี่ยเขาถามว่าโครงสร้าง A เทียบได้กับโครงสร้างใดในเมล็ดถั่วลิสงใช่ไหม ซึ่งโครงสร้าง A เนี่ยมันคือใบเลี้ยง ส่วนถั่วลิสงก็มีใบเลี้ยงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ใบเลี้ยงในเมล็ดข้าวโพดเนี่ยมันก็เหมือนกับใบเลี้ยงในเมล็ดถั่วลิสงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็คือเทียบได้กับใบเลี้ยงหรือว่าคอทิเลดอนนะคะในเมล็ดถั่วลิสง ซึ่งเมื่อดู choice แล้วเนี่ยเราก็จะเหลือ2 choice เนอะ choice 1และ choice 2ซึ่งเราก็ต้องมาวัดกันว่าเราจะตอบอะไรนะคะด้วยคำถามที่2ก็คือ คอทิเลดอนเนี่ยมีจำนวนชุดโครโมโซมเท่าใด แน่นอนว่า คอทิเลดอนเนี่ยมันเป็นใบเลี้ยงใบเลี้ยงก็ต้องมีชุดจำนวนโครโมโซมเนี่ย 2n ใช่ไหมเพราะว่า ถ้า เป็น สิ่งที่มีโครโมโซม n เดียวเนี่ยมักจะเป็นพวก แกมีตหรือว่าพวกเป็นสปอร์ของพืชนั่นเอง ส่วนถ้าเป็น 3n นะคะจะเป็นเอนโดสเปิร์มหรือว่าอาหารเลี้ยงต้นอ่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้แล้วว่าข้อนี้นะคะโครงสร้าง A ก็คือเทียบได้กับคอทิเลดอนหรือว่าใบเลี้ยงของเมล็ดถั่วลิสงแล้วก็มีจำนวนชุดโครโมโซม 2n ก็เลยตอบ choice ข้อ 2 นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะน้องๆก็ต้องรู้โครงสร้างของเมล็ดข้าวโพดแล้วก็ต้องรู้จักโครงสร้างของเมล็ดถั่วลิสงก่อนนะคะถึงจะมาเปรียบเทียบกันได้แล้วก็ทำโจทย์แนวๆนี้ได้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ